สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องบีนอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่ค่ะเจอหลายคลิปเหลือเกินวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นในส่วนของรถทำงานกันบ้างนะคะ ตอนเดียวสี่คูณสี่ค่ะพี่พี่ค่ะสำหรับ ISUZU D-MAX นะคะคันนี้เครื่อง สามพัน ค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เนาะของแต่งครบเลยนะคะ มูลค่ากว่า ห้าหมื่น เป็นของใหม่ที่ติดตั้งให้นี่คือของใหม่หมดนะพี่ๆนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ค่ะพี่ๆรับประกันไมล์แท้นะคะ ในส่วนของตัวรถก็รับประกันโครงสร้าง warranty เครื่องยนต์และเกียร์ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะ ค่าตัวคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ จัดได้เต็มยอดเลยนะคะพี่ๆค่ะ หากใครสนใจนะคะ D-Max เครื่อง สามพัน ตอนเดียว สี่คูณสี่ นะ หรือ โฟร์ wheel นะคะ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนก็สามารถติดต่อหาน้องบีนได้เลย ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม ค่ะ หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะ ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ออกรถง่ายค่ะพี่ๆค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ใครรีบใช้รถรีบมาหาน้องบีนได้ อนุมัติไวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันค่ะพี่ๆนะ คันนี้มาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกเนาะ เขี้ยวสั้นสวยๆเลย เขี้ยวสีเทานะคะ ตัดสลับกับสีดำเงาๆ ในส่วนของช่องระบายลมก็แต่งคาร์บอนนิดๆมาให้นะ ช่องระบายลมสีดำเนาะรอยแตกรอยร้าวไม่มีนะคะ คันนี้ ไฟด้านหน้าเป็นไฟฮาโลเจนค่ะ จะมีไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ดวงไฟด้านหน้า โคมไฟด้านหน้าเนาะยังใสแจ๋วอยู่เลย ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ บอดี้ตัวรถคันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะคะ สวยมาก ไฟตัดหมอกนะคะ พี่สามารถไปเติมเพิ่มได้เนาะตรงนี้นะคะ ไปเติมไฟตัดหมอกเองเพิ่มได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของของแต่งกันบ้างค่ะพี่พี่ค่ะ ของแต่งก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ นี่เลยแต่งให้เลยทั้งสี่ล้อเรียบร้อย ในส่วนของยางเป็นยางออฟโรดค่ะพี่พี่ค่ะ ยางใหม่นะคะ คันนี้จะแต่งให้เป็นล้อแม็กแฮมเมอร์ เอช สาม เนาะ สวยเลยนะคะ ล้อแม็กแฮมเมอร์อ่ะให้ดูปียางกันสักหน่อย ยางใหม่จริงๆนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า ล้อแม็กขอบ สิบหก เนาะพี่ๆเนาะ ดูได้เลยนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆ อ่ะ คันนี้จะได้ไปในส่วนของไฟเลี้ยวติดด้านข้างตัวรถนะ เป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ สติกเกอร์สปาร์ค สามจุดศูนย์ ตรงรุ่นค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่งก้านสีดำด้าน ในส่วนของคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่ง กระจกของเดิมนะคะ พี่ๆค่ะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ ในส่วนของฟิล์มติดให้ใหม่นะคะ รอบคันเลย มือจับสีดำค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถกันสักหน่อย เริ่มกันที่แผงประตูนะคะ แผงประตูดีไซน์สีดำด้านค่ะพี่ๆ กระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับเนาะ นี่นะคะ เปิดปิดได้ปกติ นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ไว้ปรับในส่วนของกระจกมองข้างได้นะคะ นี่เป็นแต่งเป็นผ้าเนาะ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ขวดน้ำได้นะคะ ลำโพงอยู่ด้านล่าง หัวนงหัวน็อตสวยๆนะคะ ของเดิมสีเฉดสีเดียวกับตัวรถเลย ดูในส่วนของโครงสร้างกันสักหน่อยค่ะ โครงสร้างเม็ดอาร์คสวยๆนะคะ วารันตีเลย ไม่มีชนหนักนะคะ ขอบยางสภาพสวยๆค่ะพี่ๆในส่วนของ เลขไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นเก้านะคะพี่ๆค่ะ นี่เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สามก้านหุ้มหนังค่ะพี่ๆ เอส ไอ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้ หน้าจอวิทยุนะคะ สามารถใส่แผ่นดิสได้ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ แอร์นะคะ จะปรับความแรงลมได้สี่ระดับปรับแบบ manual เนาะ ด้านล่างแอร์จะมีเป็น ปุ่มปรับ โฟร์ wheel นั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ manual หก speed ค่ะพี่ๆค่ะ เกียร์กระปุกนั่นเอง ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบ หกสิบสี่สิบ เนาะ เบาะสวยๆ ตึงๆเลยระบายอากาศได้นะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลงหลุดลุ่ยให้เห็น ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะคะ สัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่นะพี่ๆเนาะ สัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่นะคะ ในส่วนของบันไดด้านข้างติดมาให้แล้วทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะคะ เป็นของใหม่ค่ะพี่ๆ กระบะหลังนะคะ เม็ดอาร์คสวยงามเรียงตัวสวยๆเลย นะ ซุ้มลงซุ้มล้อของใหม่หมด สติกเกอร์นะคะสี่คูณสี่ดริปล็อกตรงรุ่นเนาะ ไฟท้ายดวงโตๆสวยๆเลย ฝาท้ายหลังนะคะพี่ๆคะมีสติกเกอร์นะ ISUZU D-MAX ดี ดี ไอ ดี ดี ไอ คือประเภทเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ V เอ่อ ดี ดี ไอ ในส่วนของ กันชนท้ายติดมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ ยางสเปร์อยู่ด้านล่างนะ ยางสเปร์อยู่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ค่ะพี่ๆค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งานนะ นะคะ กระจกหลัง นี่ สัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่นะคะ ฟิล์มใหม่รอบคัน คิ้วกันสาดสองฝั่งเรียบร้อยเลย นะจ๊ะ นี่เบาะให้ดูได้เลยสภาพสวยๆ ตึงๆ ขอบยาง โครงสร้างสวยมากสวยงามนะ สวยงามนะคะ เรียบร้อย แผงประตูประตูอะไรสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็น อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ เนาะฝาครอบเครื่องนะคะ สีดำสีน้ำเงินสวยๆเลยตัด ฝาครอบเครื่องสภาพไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะพี่ๆหัวนงหัวน็อตต่างๆ ดูได้เลย นะคะเครื่องไม่เคยผ่าค่ะ นะคะน็อตเดิมโรงงานทุกจุดแต้มสีเดิมนะคะ น็อตเดิมแต้มสีเดิม สภาพสวยๆนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดงอ รูกลมๆคมชัด คานหน้าตรงดิ่งนะคะรอยคดงอรอยบิดเบี้ยวไม่มีให้เห็น สติกกงสติกเกอร์แท้เดิมโรงงานนะคะแต้มสีก็ของเดิมโรงงานนี่ถ้าของแต้มใหม่นี่ล้างออกไปหมดแล้วนะพี่นะ เออไม่อยู่นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวารูกลมคมชัด แผ่นเพจของเดิมค่ะพี่พี่ แท้ตรงรุ่นนะคะเป็นเพจแท้เดิมคลาสซีไม่เว้าค่ะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ เฉดสีเดียวกับตัวรถเลยรูกลมคมชัดทุกจุดอาร์คสวยทุกจุดค่ะพี่พี่ แผงกันความร้อนสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นยังไงคะพี่พี่คะสำหรับ ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กับค่าตัวเพียง ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้นะคะ วารันตีเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย รับประกันโครงสร้างไม่มีปัญหานะคะ ตรวจให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด พร้อมมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจ หากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ สนใจแล้วรีบติดต่ออย่ามัวแต่มองรถติดจองไม่รับปากนะคะ เดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมา น้องบีนขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะคะ คลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อยากดูรีวิวรุ่นไหนอีกพิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้เลยแจ้งมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ หากมีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย